เอาละครับเตี้ยการไฟฟ้าพลิกขึ้นมาแล้ว นักกีฬายืนเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน8-7ครับเป็นทางด้านสจปณิดาครับขึ้น นำไปก่อน8-7ในรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน18 ปีครับเอาละครับเตี้ยการไฟฟ้า ทำได้ไหม สนามรุนนายาขึ้นหยอด ถอยกันไปหมดแล้วครับพังทุย ถ้านึกว่าจะฟาดแรงครับแต่ที่ไหนได้ครับแกหยอดเบาๆแบบซิงคูล่า เปิดมา ได้ขึ้นฟาดจังหวะนี้แก้วไว้ได้แต่ว่า แรงหลุดออกข้างไปแต้มเป็นของ เตี้ยการไฟฟ้า เสือมงได้ทำคนเดียวเอาครับโดนแฉลบบล็อกจังหวะนี้ขึ้นฟาดแล้วก็เรียบร้อยครับ เป็นสกอร์ขึ้นนำอีกแล้ว9-8นี่ครับโอ้ ใครบอกว่าไม่เป็น9นี่ครับเป็นแล้วครับนี่ครับสจปณิดาครับเป็น9แล้ว ส่วนทางด้านเตี้ยการไฟฟ้านี่ตอนนี้เป็นแค่8ครับ8-9ตามมาอ้าวล้นครับอ้าวล้นแล้วก็เป็นของทางด้านสจปณิดาจังวันนี้ทำไม่ได้ได้ไหมโอ้ งัดขึ้นมาได้นะครับแต่ว่ามัน เสียจังหวะไปนิดนึงครับ
ผู้ใดเด็กน้อยมาสอบ
8-10 ครับ
ผู้ใดเด็กน้อยมาสอบสนามกีฬากลางจังโทรหาผมประมาณ งานไหมแล้วเนาะ
เอาไม่ข้าม 11-8 ครับมาดูกันนะครับเซตนี้เซตไทยเบรกนะครับ15 แแต้มนะครับไม่ได้21 แต้ม แต่ละแต้มนี้ต้องละเอียดนะครับต้องละเอียดเรียกได้ว่า พลาดไม่ได้นะครับ เถิบออกครับโอ้ แต้มไหลเลยครับตอนนี้สจปณิดาขึ้นนำครับ12-8 เจียการไฟฟ้าเสิร์ฟ ยอดเกี่ยวไว้ ตั้งมาแล้วก็เล่นเองครับโอ้โห กัปตันทีมของทางด้านสจ.ปณิดานี่ครับ ถ้าเป็นฟุตบอลลีลาแกก็เหมือนโรนัลโด้นะครับ แต่ว่าหน้าตาแกเหมือนโรฮิงญา ไม่ข้ามครับลูกนี้ หน้าตาเหมือนโรฮิงญาครับแต่ลีลาเหมือนโรนัลโด เอาละครับสนาม3เสร็จก่อนแล้วนายาชนะ 2-0 เหลือสนามที่2โอ้ 13-9ได้ไหมไปแล้วเกี่ยวตามไปเก็บไปได้แล้วครับเปิดมาจังหวะนี้แม่ ปิดปลายเท้า เอาละครับสจ.ปณิดาครับขึ้นแท่นรอแล้ว 14-9 match point ครับ 14-9สจ.ปณิดาเสิร์ฟ ปิดเกมได้ไหมเสิร์ฟไปโอ้เรียบร้อยครับปิดเกมแล้วครับสจ.ปณิดาเอาชนะทางด้านเตี้ยการไฟฟ้าไป2-1เซตครับด้วยสกอร์ 15-9สุดยอดครับสุดมัน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสจ.ปณิดาและก็เตี้ยการไฟฟ้าด้วยครับ ก่อนเดินทางกลับบ้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับรับชมการแข่งขันตะกร้ออบจ.เทศกาลงานไหมกันได้อีกนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับอย่าเจ็บอย่าจนคิดเงินก็ไปธนาคารครับคิดทองให้ไปร้านทองแม่ทองพูนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ